สวัสดีครับ ก็เข้าสู่ช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะมาอัปเดตนะครับ แล้วก็ไปพาดูสเปคนะครับของเจ้า Mint BoB 3 นะครับ หรือว่า Mint BoB 3 นั่นเอง สเปคเป็นยังไงและมีสีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่สเปคและราคาของเจ้า Mint BoB 3 กันก่อนนะครับ Mint BoB 3 เนี่ยมีราคาที่ 18,900 บาทครับ และเป็นจักรยานเกียร์เฟือง 3 สปีดครับ วงล้อเนี่ยมีขนาด 14 นิ้วครับ ส่วนตัวเฟรมและตะเกียบนะครับ ผลิตจากโคโมลี่ 4130 ครับ ส่วนหลักอานนะครับ เจ้า Mint BoB 3 เนี่ยครับ ใส่หลักอานแบบ 2 ชั้นมาให้ครับ ทำให้เจ้าจักรยานรุ่นนี้นะครับ เป็นจักรยานที่เหมาะกับทุกคนในครอบครัวเลย ตั้งแต่เด็กจนถึงผู้ใหญ่เลยครับ เพราะว่าสามารถปรับได้ต่ำและสูงนะครับสำหรับตัวที่นั่ง แฮนด์นะครับ ใส่มาเป็นแฮนด์ยกให้ครับ ส่วนบังโคลนนะครับ ก็มีมาให้พร้อมแล้วพร้อมปั่นเลย มีล้อสำหรับเข็นด้วยครับ เวลาพับเนี่ยพับได้เรียบร้อยและเล็กกระทัดรัดมากๆเลยครับ รุ่นนี้นะครับจึงถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เหมาะกับการพกพามากๆ ด้วยความเล็กนะครับ เวลาพับทำให้เราเนี่ยพกพาได้สะดวกสามารถขึ้นรถไฟฟ้าได้ง่ายๆเลยครับ โดยที่น้ำหนักโดยรวมของรถตัวนี้นะครับ จะอยู่ที่เพียง 9.8 กิโลกรัมเท่านั้นเอง Mint BoB 3 ที่ร้านนะครับ ตอนนี้จะเป็นล็อตใหม่แล้วครับ เป็นล็อตตัวฉบับปรับปรุง ก็คือมีการแก้ไขเพิ่มเติมบางส่วนนะครับ ให้การใช้งานทำได้ดียิ่งขึ้นครับ มีจุดไหนบ้างเราไปดูกันเลยครับ จุดแรกนะครับ คือจุดคอนะครับ คอช่วงนี้นะครับ จะทำให้ยาวขึ้นนะครับ ประมาณ 1 นิ้วครึ่งครับ จากของเดิมนะครับ มันจะอยู่ติดข้างล่างเลย พอคอตัวนี้นะครับ ยาวขึ้นจะส่งผลให้เวลาพับนะครับ ตัวแฮนด์เนี่ยครับ มันไม่ติดพื้นนะครับ จะมีช่องว่างขึ้นมานิดนึง ทำให้ใช้งานสะดวกขึ้นและง่ายต่อการแต่งนะครับ เปลี่ยนแฮนด์ในอนาคตครับ ดูสเปคแบบคร่าวๆกันไปแล้วนะครับ ต่อไปเนี่ยเราไปดูกันครับว่าตอนนี้เนี่ยที่ร้านเราเนี่ยมีสีอะไรที่พร้อมจำหน่ายอยู่บ้าง ไปดูกันเลยครับ มาเริ่มกันที่สีแรกนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นสีเหลืองมัสตาร์ดครับ สีต่อมานะครับก็คือสีเทานั่นเอง บางคนนะครับจะเรียกสีนี้ว่าสีเทาลัมโบนะครับ หรือว่าอีกชื่อหนึ่งนะครับของเขาก็คือสี Crayon Grey นั่นเองครับ ตามมาด้วยสีต่อมานะครับ สีนี้เนี่ยเป็นสีใหม่นะครับ นั่นก็คือสีเขียวนั่นเองครับ สีต่อมานะครับก็คือสีขาวนั่นเองสำหรับใครนะครับที่ชอบจักรยานสีสว่างๆเนี่ยต้องถูกใจสีนี้ครับ สีสุดท้ายนะครับก็คือสีเหลืองครับ สีเหลืองนี้นะครับเป็นสีเหลืองเดียวกันกับที่มาในล็อตแรก และได้รับความนิยมแบบมากๆเลยครับ ก็เป็นเหลืองที่สวยมากๆครับ มองดูแล้วเนี่ยผมว่าเหมือนสีมะม่วงสุกเลย สำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถสอบถามได้ที่ร้าน Bike-monster เรานะครับ ทุกช่องทางเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ Facebook หรือว่าจะเป็น Line แอดนะครับ หรือถ้าสะดวกนะครับ สามารถเข้ามาที่ร้านได้เลยครับ ร้านอยู่ที่รามอินทรา 109 ครับ และสุดท้ายนะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ ช่อง YouTube ของที่ร้านเอาไว้ด้วย เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตคลิปใหม่ๆเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับ